สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบ จากวันนี้ เจ็ดสิบสอง เมื่อคืนนี้ลุงเจริญออกมาแถลง มีทั้งเรื่องที่ช็อกโลก
Our role with Bitcoin really is to
และเรื่องที่คาดการไว้แล้ว เรื่องที่ช็อกโลก ก็คือ
look at, with crypto really is to look at the banks.
ลุงเจริญออกมาตอบเรื่องคริป โต ตอบได้ดีมาก
And, and you know, we, we think it's,
ส่วนเรื่องที่คาดการไว้แล้วแน่นอน ตลาดคาดการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเจริญไม่ขึ้นดอกไม่ลดดอก
uh, banks are perfect.
คงดอกเบี้ยไว้ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอะไรที่ make sense นะ ตลาดเนี่ย หรือตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดู ซี พี ไอ ของ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตุลาคมออกมา สองจุดสี่ พฤศจิกายนออก สองจุดหก ธันวา สองจุดเจ็ด ของมกราหรือของที่ออกมกราของเดือนธันวาเนี่ย ออก สองจุดเก้า นะครับ เพราะนั้นความฝันของลุงเจริญในวัย เจ็ดสิบ กว่าปี ที่จะเห็น inflation มุ่งหน้าสู่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้เหมือนกับ ถูกซัดออกทะเลอันดามันเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อคืนลุงเจริญบอกว่า ไอ้ตัวเลขแรงงานเนี่ยโดยรวมถือว่าแข็งแกร่ง นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราไม่รีบที่จะ adjust rate ตัวเลข inflation ค่อนข้าง sticky นะ ตอนนี้ทุกอย่างคงไว้ก่อน นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ลุงเจริญคงดอกเบี้ยไว้ หลังจากสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่กันยาพฤศจิกาธันวา ขออภัยสามงวดที่ผ่านมา ลุงเจริญลดดอกสามงวดติดนะ มางวดเนี้ย คงดอกเบี้ย นะครับ ทีนี้พอลุงเจริญบอกคงดอกเบี้ยเสร็จ นักข่าวก็ซัดเลย ทั้งบาซูก้าทั้ง อาร์ พี จี คำถามที่จี้จุดที่กดดันลุงเจริญมากนะคำถามอย่างเช่น ท่านคิดไงกับแผนโดนัลด์ทรัมป์เรื่องภาษีนำเข้า จะส่งผลไงกับวิกฤตเงินเฟ้อ วิกฤตต่างด้าว ส่งผลไงกับตลาดแรงงาน โดนัลด์ทรัมป์จะขอให้ท่านลดดอกทันทีเนี่ย ท่านจะว่ายังไง นะครับ ลุงเจริญตามสไตล์แกก็ ไหลไปเรื่อยนะ แกบอกว่า สิ่งที่ผมตอบได้ตอนนี้คือคนอเมริกันเนี่ยควรจะมั่นใจ ว่าทางธนาคารกลางจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราจะใช้เครื่องมือแก้ไข ปัญหา inflation เพื่อบรรลุเป้าหมาย เรื่องภาษีนำเข้าเป็นอะไรที่ต้องดูต่อไปนะ ตอนนี้มันเป็นแผนของโดนัลด์ทรัมป์เราได้แค่รอ ส่วนนักวิเคราะห์ที่ออกมาบอกว่า maybe อาจจะคาดว่าจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราพูดงั้นไม่ได้ นะครับ ทีนี้ มาพูดถึงไฮไลท์ของ คำถามเกี่ยวกับ Crypto เมื่อคืนคนไทยที่ฟังลุงเจริญเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนอารมณ์เดียวกันกำลังจะแบบหลับๆแล้วเนี่ย ลุงเจริญบอกเอ่อ Cryptocurrency Bitcoin ตื่นทันทีนะ นักข่าวเมื่อคืนเนี่ยถามดีมาก นักข่าวถามว่า ท่านครับ ท่านเป็นห่วงไหม การที่คนอเมริกันเข้ามาเก็งกำไรกับสินทรัพย์ดิจิตอลตลาดที่ยังไม่มีการควบคุมที่ชัดเจน อาจส่งผลกระทบด้านการเงินกับคนทั่วไปเนี่ย หรือท่านมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ควรมีติดไว้ในพอร์ตการลงทุน ลุงเจริญบอกบทบาทของเราเกี่ยวกับ Bitcoin หรือเกี่ยวกับคริปโตเนี่ย คือเราต้องดูฝั่งธนาคารนะ เราคิดว่าธนาคารเนี่ยสามารถให้บริการด้าน Cryptocurrency ได้ตราบใดที่ธนาคารเข้าใจและบริหารความเสี่ยงได้ ตอนนี้กฎเกณฑ์ด้านสินทรัพย์ดิจิตอลมันค่อนข้างกว้าง เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ เราไม่อยากเห็นความผิดพลาด แต่ถ้าธนาคารต้องการให้บริการหรือต้องการอยู่ภายใต้ เอฟ ดี ไอ ซี มีความปลอดภัยมีประกันเนี่ย เราต้องมั่นใจว่ามันปลอดภัยจริงๆ เราไม่ได้ออกมาต่อต้านนวัตกรรมใหม่ๆนะ เราต้องการให้คนเนี่ยมีความรู้ในสิ่งที่เขาลงทุน เหมือนกับฝั่งตลาดหุ้น ฝั่งกองทุนรวมเนี่ย เขามีกฎหมายกำกับหลักทรัพย์ แต่ในส่วนกฎเกณฑ์สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย ผมมองว่าทางสภาคองเกรสก็ทำงานกันหนัก ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ คือคำตอบของลุงเจริญเนี่ยเพื่อน ผมพยายามแปลให้แบบตรงคำพูดที่สุด แต่ผมเชื่อว่านักลงทุนบางคนเนี่ย
I, you know, that's that's kind of a,
ยัง มองว่า คำตอบคลุมเครือ
it's not really our, our bailiwick.
นะ ที่คลุมเครือเพราะอะไร ลุงเจริญตอบได้เฉพาะในฝั่งของธนาคารนะธนาคารกลางเนี่ยมีหน้าที่ดูแลแบงก์ในสหรัฐอเมริกา ควบคุมในเรื่องของ uh, liquidity requirement นะแบงก์มีคนเอาเงินมาฝากร้อยดอลลาร์ต้องเก็บไว้เท่าไหร่ ควบคุมการกู้ยืม rate เท่าไหร่นะคนจะกู้จะยืมเนี่ยลุงเป็นคน set rate เพราะนั้นลุงเจริญไม่เหมือนพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ไม่เหมือนคุณซินเตียโลเมสนักการเมืองสายเลือดบล็อกเชนไม่เหมือนพี่ติซีซีลุงไม่สามารถออกมาพูดเรื่อง Centralized Exchange Decentralized Exchange Floki Inu เอ็น เอฟ ที ตรงนี้พูดไม่ได้ พูดได้เฉพาะส่วนของธนาคาร แล้ววันนี้ลุงเจริญบอกว่าธนาคารทำได้นะเนี่ยตอนนี้เรากำลังรอกฎระเบียบที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ bullish มากๆ พอลุงเจริญพูดเสร็จเนี่ยตลาดเขียวขึ้นมาทันทีนะเขียวเพราะอะไรแบงก์ในสหรัฐอเมริกานะล่าสุดแบงก์อเมริกา ซี อี โอ ออกมาบอกว่ารอกฎระเบียบอยู่นะรอความชัดเจนอยู่ แบงก์อเมริกาก็อยากจะเข้าแบงก์ Wells Fargo ก็อยากจะเข้า ยู เอส เอ เอ Capital One ทุกธนาคารในสหรัฐอเมริกาอยากจะเข้ามาผสมโรงรออย่างเดียวรอเรื่องกฎระเบียบนะครับ เพราะนั้นโดยรวมเมื่อคืนเนี่ย ผมว่าคนในตลาด Crypto แทบไม่ได้โฟกัสเรื่อง inflation เลยนะโฟกัสคำพูดที่ลุงเหมือนกับ endorse เหมือนสนับสนุน Crypto ไม่มากก็น้อยเนี่ย แกพูดได้ soft มากนะที่ผ่านมาลุงไม่เคยพูด soft เกี่ยวกับ Crypto ประธานธนาคารกลางในอดีตไม่เคยมีใครพูดดีเกี่ยวกับ Crypto แต่วันนี้เรามีทั้งประธานาธิบดีที่สนับสนุน Crypto ไม่ต้องพูดกันลุงทรัมป์สนับสนุนด้วยทำเหรียญเองด้วยนะรัฐมนตรีคลังคนใหม่สกอตต์เบเซนคนนี้ก็สนับสนุน Crypto ถือว่า crypto friendly ลุงเจริญและนักการเมืองสายเลือดบล็อกเชนอีกเป็นกระบุงที่ตอนนี้เหมือนกับไฟเขียวแล้วสหรัฐอเมริการออย่างเดียวรอนโยบายนะครับเพราะนั้นพวกเราตาดำๆเนี่ยมันเหมือนบรรยากาศเด็กม.ปลายที่แบบที่บ้านยอมให้ซื้อมอไซค์แล้วนะยอมให้ขับมอไซค์ไปโรงเรียนแล้วจากเดิมที่ต่อต้านนะทั้งนี้เราต้องค่อยๆขับนะอย่าไปซิ่งมากอย่าไปอะไรมากซื้อถืออดทนรวยโอกาสต่างๆกำลังจะมาแล้วรอกฎระเบียบที่ชัดเจนเราจะได้เห็นแปดเมตรสิบหกเมตรเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับเหตุการณ์เมื่อคืนคิดไงข่าวลุงเจริญคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม